คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแกเจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะครับก็ปิ๊กมาปะท่านผู้ฟัง ผู้วันติดในเวลาสัก เที่ยงถึงเที่ยงเกินนะครับ รายการเรานี้ก็โดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรรุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ท่านก็คือผม มาอู้เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับ หมู่เทคโนโลยีใหม่ๆที่เอามาใช้ในเรื่องการเกษตรนะครับ แต่ช่วงหลังๆนี้มันโควิดนี่มัน เอ่อเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรานัก เอ่อแล้วก็ มันเป็นปัญหาใหญ่โตนะครับก็เลย เอ่อมาอู้นะฮะในเรื่องของไอ้โควิดนักน้อยนะครับ เพราะว่าเรื่องไอ้เกี่ยวกับ ไอ้ที่เราจะมีชีวิตรอดนะจากโควิด สิบเก้า ได้นะมันมีห้องจะได้ห้อง เอ่อซึ่งช่วงนี้นะครับ มันก็ระบาดมา สองปีปลายละนะครับ ก็ เอ่อตอนนี้การเรียนรู้เกี่ยวกับ ไอ้โควิดนี่มันก็หนักขึ้นนะครับ เอ่อแล้วก็ เอ่อช่วงนี้นะครับมันก็ ระบาดบ้านเรานี่ค่อนข้างจะหนักหน่อยนะครับวันหนึ่งเป็น หมื่นสองหมื่นคนนะครับแล้วก็ตายก็วันหนึ่ง ก็ สองสามร้อยคนนะครับ มันก็ ปัจจัยธรรมดานะครับมันก็ มัน เกี่ยวข้องเอ่อกับชีวิตประจำวันเรานักนะครับ แล้วก็ในช่วง ระยะหลังๆนี้ก็ เราเรียนรู้มันมากขึ้นนะครับ ก็ ปะว่า สมุนไพรนะไทยเขาเนี่ยนะครับ เอ่อมันสามารถที่จะยับยั้งที่จะ เอ่อช่วยนะ เอ่อรักษาโควิดได้นะฮะมีหลายตัวนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ เอ่อความรู้นะเกี่ยวข้องกับหมู่ เอ่อทางด้านวิทยาศาสตร์เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อการใช้หมู่ เอ่อตัวที่เป็นว่า เอ ไอ ก็ว่าสมองเทียมอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ เอ่อเก่งขึ้นนะครับ เอ่อเดี๋ยวนี้ไอ้ สมองเทียมเนี่ยนะมันเก่ง เอ่อเพราะว่าคนเราพยายามที่จะเอา ข้อมูลเอาความรู้เอาอย่างตัวอย่างใส่เข้ามันนะครับ เอ่อเพราะว่า เอ ไอ นี่มันสามารถที่จะสร้างได้ เอ่อให้มันมี เอ่อประสิทธิภาพสูงขึ้นให้มันมีเอ่อ ไอ้ขนาดใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เลยสามารถที่จะมาช่วยในหลายๆเรื่องที่มันไวขึ้นที่มัน เอ่อ ที่มันกึดที่มันอย่างแตงคนได้นะ แล้วก็มาปัจจุบันเนี่ยในการที่จะ เซาะว่า ยาตัวใดนะครับที่มันจะเอามาใช้กับโควิดได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีการศึกษามีการวิจัยกันมานักนะครับ มีการไปวิเคราะห์ว่า สมุนไพรตัวนั้นมันมีอย่างพ่งนะครับ มันมีโครงสร้างทางโมเลกุลเป็นจะได้พ่งก็มีการ เก็บเข้ามาเก็บเข้ามา ที่ทาง คอมพิวเตอร์มันช่วยเก็บไปให้นะครับ แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ย เ, เวลาเรา ปะปัญหาปะอะไรอย่างขึ้นมานะฮะจะให้แก้ไขอย่างอาศัยคอมพิวเตอร์อาศัย ไอ้มันสมองเทียมที่เขาว่า artificial intelligence นะ อ่าคือเนี่ยคือคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ปรากฏว่าในคอมพิวเตอร์เอง นะเดี๋ยวนี้มันก็มือถือเนี่ยกับคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ก็อันเดียวกันนะนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยัง การใช้นะฮะ มือถือเอาง่ายๆเดี๋ยวไม่ต้องอู้คอมพิวเตอร์อย่างเพราะคอมพิวเตอร์นี่ บางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มีแต่มือถือเนี่ยกู้กู้กู้บ้านมีอยู่แล้วนะครับ ก็ เราสามารถนะฮะที่จะเอาโปรแกรม ที่จะเอามา ค้นหา หมู่ตัวยาต่างๆนะฮะ เพราะว่ามีคนทำเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะยังเอาง่ายๆเดี๋ยวนี้โควิด หนึ่งเก้ามันกำลังระบาดนะครับ มันก็จะมีสมุนไพร นะหลายตัวนะที่มันสามารถที่จะยับยั้ง หมู่ไวรัสได้นะโควิดนี่มันเป็นไวไวไวรัส ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการเสาะว่า สมุนไพรตัวใดนะครับ มันสามารถที่จะ ยับยั้งไวรัสได้ปรากฏว่าที่สืบค้นที่พยายามที่จะใช้คอมพิวเตอร์ค้น ออกมาจากไอ้แหล่งข้อมูลที่เป็นเก็บสะสมไว้นะ ก็ปรากฏว่าของของไทยเนี่ยนะครับสมุนไพรไทยที่เป็นที่รู้จักกันที่หมอเมืองใจกันว่าที่หมอไทยใจมา ตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยมันมีอย่างห้องที่เอามารักษาโรคที่มันเกี่ยวข้องกับไวรัสนะครับมันมีบันทึกมีอย่างมีการเอาไปวิเคราะห์ดูว่ามันมีตัวยาอย่างห้องอย่างนี้ตัวนะครับ ก็มีการเก็บสะสม นะฮะไว้ ใน คอมพิวเตอร์นะครับ ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ มันก็เลย เอา ตอนนี้ก็มีการเอา คอมพิวเตอร์นะครับมามาคิดมา มาคัดเลือกซึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าสมุนไพรไทยเนี่ยนะมีทั้งหมดเนี่ย ร้อยกว่าชนิดนะครับ ที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งไวรัสได้นะครับ อ่าแล้วก็ ที่มันน่าจะเก่งๆมันก็จะคัดออกมาเห็นนะสี่ห้าตัวนะครับ อ่าปรากฏว่าที่ มีการ ใช้จำลองนะครับจำลอง ว่าไอ้ไวรัสไอ้โควิดเนี่ยมันหน้าตามันเป็นจะไดมันเป็นหน่วยมนๆ เป็นมีหนามอยู่ข้างๆนะเวลามันจะเข้า มาในเซลล์คนเนี่ยนะครับ มันก็จะเอา หนาม ของมันนั่น ยื่น เข้าไป ไล่จี ผนังเซลล์แล้วผนังเซลล์นั้นมันมันก็จะยื่น ออกมาฮับมันตัวเองในลักษณะนั้นนะครับ มันก็จะมีการจำลองรูปแบบนะฮะ ก็ ถ้ามีการอันเอาไอ้ ไอ้สมุนไพร ที่ใส่เข้าไปตัวใดนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยมันสามารถที่จะไป ยับยั้งบ่ให้ มีขบวนการที่เอาเอาไอ้เอาหนามกับอันไอ้ปุ่มที่มันจะยื่นออกมาจากเซลล์เนี่ยจี้กันได้นะครับ มันยับยั้งอันได้มันก็สามารถที่จะยับยั้งแบบไวรัสเข้าเซลล์ได้นะครับ แต่ว่า เอ่อมันมันจี้กันเรียบร้อยแล้วมันถ่ายทอดเข้าไป เข้าไปในเซลล์เซลล์นี่มันจะมีไรโบโซมนะครับมีตัวที่ เอ่อไปไป ไปผลิต ไปก๊อปปี้ไอ ไปก๊อปปี้ไอ้รูปแบบของไวรัสนะ สร้างขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมา ขึ้นมา มันก็จะมีน้ำย่อยนะครับ เอ่อที่ได้จากสมุนไพรอย่างนี้นะไปไปยับยั้งการทำงานน้ำย่อยมีมีมีสารที่ยับยั้งการทำงานของน้ำย่อยที่มันจะไปสร้างหมู่นี้ได้ อันนั้นมันก็จะสามารถที่จะยับยั้งหรือมีการเพิ่มปริมาณไวรัสได้นะครับ อันนี้จะมีการจำลองดูจาก เนี่ยหน้าจอมือถือนี่ได้เลยนะครับมีโปรแกรม นะโปรแกรมนี้มันจะมีหลายโปรแกรมซึ่ง เอ่อตอนนี้ที่ใช้กันนักที่สุดก็น่าจะเป็น In Silico นะครับ In นะ ในโดยโดยโดยใช้ Silico นี่ Silico นี่คงหมายหมายถึงไอตัวไอ ไอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ In มันชื่อโปรแกรมชื่อ In Silico นะครับ อันหนึ่งละนะครับมันจะมีโปรแกรม ซี ดี เอ่อ เอ เอ อย่างนี้มูมูอย่างไอ computer aided เอ่อ drug นะเอ่อ ซี เอ ดี ดี นะฮะ ซี เอ ดี ดี นี่มันเป็นเป็นโปรแกรมที่ เอ่อจะใช้นะจำลองรูปแบบเอ่ออย่างเนี้ยเลือกเอานะฮะเลือกเอาออกมานะฮะ ปรากฏว่าสมุนไพรไทยที่ น่าจะใช้ได้ในช่วงแรกๆที่ ตอน โควิดระบาดใหม่ๆเนี่ย ก็มีการเนี่ยโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คณะวิทยาศาสตร์ภาควิชา น่าจะเป็นวิชาชีววิทยานะมีอาจารย์ที่ท่านเป็นเก่งการใช้ไอ้คอมพิวเตอร์ในการที่จะเอามา ทำอย่างเงี้ยนะครับ อยู่อยู่อยู่หลายท่านอยู่ที่ท่านนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็เอา เพิ่งศึกษาในเรื่องของหมู่เชื้อราต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อราที่อยู่ใน ต้นต้นไม้ที่เป็นเพราะว่าเอนโดไฟต์นะครับ เพิ่งก็ลองจำลองเอาไอ้หมู่ ไอเชื้อราต่างๆเนี่ยมันก็มีเห็ดมีอย่างหลายอย่างนะที่มันเป็นเอนโดไฟต์อยู่ นะครับ ก็มีการนะจำลองออกมามันก็จะคัดเลือกออกมาได้ว่า มีเอนโดไฟต์ตัวใดพ่งนะที่มันสามารถที่จะ ยับยั้งโควิด สิบเก้า ได้นะเป็นตีพิมพ์โดยนะตีพิมพ์เดี๋ยวตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติชื่ออย่างนู้นนะผม อันนั้นรู้สึกว่าจะมีเห็ด บ้านเราเนี่ยหลายตัวนะครับหลายตัว มี ที่สามารถที่จะสร้างสารที่ยับยั้งโควิด สิบเก้า ได้ แต่ก็ทำตึกเมื่อวานพอดี บ่มีการทำมาอย่างต่อนะที่จริงถ้าทำต่ออีกสักหน่อยมีการเอา เชื้อราและเชื้อเห็ดอันนั้นมานะมา เพาะเลี้ยงมาสกัดสารมาอย่างเอามาแล้วก็มีโอกาสได้ไปทดลองกับคนไข้พ่ง ก็ตอนนี้เขาก็น่าจะมียาดีๆหลายตัวอยู่ออกมานะครับ แล้วก็ แต่ว่าในส่วนพืชนะครับ พอดีมันมันมีมันมีอยู่แล้วนะมันมันมันต้องไปหาวิธีเพาะเลี้ยงอะไรอย่างละนะครับ อย่างมีฟ้าทลายโจรนะครับ มีฟ้าทลายโจรมี หัวละแอนนะครับมีขมิ้น มีหมูมะนาวมีหมู เอ่อขิงหมู เอ่อหมูอะไรอย่างหมูผักขาวตอหมูอย่างเงี้ยมันมันอยู่ใน ในตัวเอ่อที่มีฤทธิ์นะฮะทางด้านที่จะยับยั้งหมู่เอ่อ ไอ ไวไอไวรัสนี่ได้นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ช่วยในในลักษณะการคัดเลือกออกมานะครับ ปรากฏว่าใน ในช่วงนั้นมีการนำเสนอกัน หลายหลายหลายตัวนะครับแต่ว่า มันก็ มัน กว่ามันจะได้มาใช้เนี่ยมันจะต้องผ่านขบวนการ คัดเลือกขบวนการทดสอบนะทดสอบตั้ง ในหลอดทดลองทดสอบในสัตว์ทดลอง ทดสอบ ในคนไข้นะฮะแล้วก็ถึงจะผลิตออกมาให้ใช้กันเป็นเรื่องเป็นราวแต่แต่เพื่อความปลอดภัยเพื่ออย่างเพื่อมีกฎมีเกณฑ์ของเพื่อนอย่างนั้นนะครับ ก็ มันก็เลย ล่าช้าไปหน่อยนะฮะคนก็ตายเป็นนักนักแก่นะครับ เอ่อถ้า การนำเอามาใช้ เริ่มต้นมีโอกาสอย่างมู ยาเมืองกับว่ายาสมุนไพรทั้งหลายถ้ามันมีโอกาส ได้ใช้ทดสอบมาตั้งแต่เก่าๆนี่นะมันก็น่าจะช่วยได้นักเลยแต่ว่า มันล่าช้ากับมันเรื่องกฎเกณฑ์ในอย่างตัวอย่างนะครับ ก็มีมีทั้งคน จากที่ใจมีทั้งคนคัดค้านมีอย่างไรมันมันก็เลยบ่ไปไหนถึงไหนนะครับ แต่ว่าณเหตุการณ์ณปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตัวเก่ง คือฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรนี่มัน มีบทบาทมาแสดงกับเปิ้ล ในบรรดากลุ่มยารักษาโควิดนี่ได้ก็มันก็ เนื่องจากทาง ทางด้านคน เบื้องต้นแต่ก็ปัจจัยหมอตั้งแต่ใดแบบแบบจะเป็นหมอนะครับ ที่จริงพอดีมีโอกาสเอามาทดสอบกับคนไข้นะเพราะว่าอย่าง อย่างที่ คุกที่เชียงใหม่นะครับ มีคนติดเชื้อซึ่งเป็น หลายพันคนนะครับ แล้วก็มีการเอาสมุนไพร มาทดลองทดสอบกับคนคนคน คนติดนะครับและทั้งบัติดอันนี้ปรากฏว่ามันสามารถที่จะหยุดยั้ง โควิดนะฮะได้นะครับแล้วก็มีการทดลองเห็นกลุ่มหนึ่ง ในกรุงเทพ อันนั้นก็เป็นในคุกเหมือนกันนะครับ ก็แสดงผลชัดเจนว่ามันมันช่วยได้นะครับ แล้วก็หลังสุดนี่นะที่เข้าท่านะครับ ที่แม่ริมนะครับ หมู่บ้านแม่แม่ก็ว่าอย่างนี้นะครับ ร้อยกว่าร้อยกว่าหลังคานะครับเป็นกันทั้งบ้านนะได้ปิดหมู่บ้าน แล้วก็ มีการใช้ฟ้าทะลายโจรเข้าไป ช่วยได้นะช่วยรักษา กันทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างในลักษณะนั้นนะครับ ตอนนี้กระแสมันก็เลยมาค่อนข้างแรงเป็นที่ยอมรับกัน นักทีเดียวแต่ว่า คนที่เริ่ม ตั้งเก้า ทดสอบอะไรอย่างทั้งหลายนี่แท้ๆเนี่ย เป็น นักปกครอง อันนั้นอันนั้นต้องยกคือแต่ท่าที่แม่ริมนี่ยกในในอำเภอนะครับ ตอนนี้ในอำเภอเพิ่น ก็กา ไอ้ฟ้าทลายโจรมามาไล่แจกเลยนะครับแต่แค่ได้ก็ไป เอามากัน คนละต้นสองต้นมาปลูกตามหมู่บ้านแล้วก็ขยายพันธุ์ เพราะว่าฟ้าทลายโจรนี่มันมีเม็ดนักนะครับปลูกต้นเดียวเนี่ยก็เดียวกัน ขึ้นเต็มบ้านนะครับขึ้นเต็มบ้านละ ก็คงจะใช้เป็นตัวที่ สำหรับที่จะ ใช้ป้องกันแต่ว่ารักษาโควิดต่อไปนะครับ ในเรื่องการที่จะไปเปิ้งปลาในเรื่องของวัคซีน ตอนนี้ก็ยังมี อย่างที่มัน ยังยังยังบ่ให้มีโอกาสที่จะ ได้ใจเป็นเรื่องเป็นราวกว่าที่มันจะได้คงจะใช้เวลาเมินกว่าที่จะไปสร้าง ไอ้ภูมิคุ้มกันหมู่อย่างที่ที่เพิ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นจากการใช้วัคซีนอย่างเงี้ยคงจะใช้ระยะเวลาเมินอยู่นะครับ ในในช่วงนี้แต่นี่ เอ่อเท่าที่ดูนะเท่าที่ดูตามผู้ การตามประสบการณ์เท่าที่ผ่านมาสองปีเนี่ยนะครับ ก็เข้าใจว่าฟ้าทลายโจรนี่ ช่วยได้นะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆที่น่าจะใช้ได้โดยนะครับก็น่าจะเป็นหัวละแอน นะครับ ผักขาวตองหมูขิงหมู มะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นมี ที่ทดสอบที่ทดลองกัน ออกมาแต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้นะ น่าจะเป็นฟ้าทลายโจร ดังนั้น ช่วงนี้มันอาจจะขาดตลาดไป สักหน่อยนะฮะเพราะว่าคนตื่นกันพยายามที่จะไปซอกซื้อมา เก็บไว้เพื่อที่จะป้องกันตัวเก่าแต่ว่าครอบครัว นะฮะดังนั้นตอนนี้ บางร้านขายยาอาจจะบ่มีขายแต่ว่าเห็นสักวางนี่ก็คงจะเยอะแยะนะครับ เพราะว่า มัน มันตันมึงเหมือนเตือนนะฮะ ก็ไอ้ฟ้าทลายโจรนี่มันใช้ระยะเวลาปลูกก็ประเมินนะครับ มันใช้ระยะเวลาปลูกแค่สามสี่เดือนมาได้ นะครับ ก็ ปลูกสักเดือนปลายนี่ก็ใช้ได้แล้วนะใบมันก็ใช้ได้แล้วเริ่มใช้ได้แล้วแต่ว่าอย่างที่สมบูรณ์แบบอย่างที่มันมี ตัวยาสูงๆขึ้นบอกว่าร้อยสาวัน ร้อยสาวันมันก็สี่เดือนสามสี่สิบสองนะครับ มันเมินต้องไปนะครับที่จริงใช้เวลาสักเดือนเดือนปลายนี่ก็พอจะเริ่มมาใช้ได้แล้วนะครับ ดังนั้นตอนนี้อย่างที่นายอำเภอแม่ริมเพิ่งทำเนี่ยเข้าท่านะครับเข้าท่าทีเดียวนะครับที่ เอา เอาฟ้าทลายโจรมาแจกชาวบ้านนะครับเพราะว่าตัวอย่างที่เพิ่ง ควบคุมโควิด สิบเก้า น่าจะเป็นต้นแบบ นะฮะต้นแบบ จัดดีเลยนะที่จะใช้ควบคุมไอ้โควิด สิบเก้าอันนี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องดีทีเดียวนะครับสำหรับมัน ในบ้านเรานะครับ ตอนนี้ ในเรื่องฟ้าทลายโจรนะครับ ก็คิดว่า จะไรจะใดนี่นะครับ บอกนะฮะว่าตอนนี้ที่อำเภอแม่ริมนะที่เป็นแจก ไผ่ไปนี่เป็นแจกซึ่งอย่างในต้นสองต้นเอาไปขยายพันธุ์เองนี่นะ อันนี้น่าจะเป็นรูปแบบเจ็ดดีนะครับเป็นต้นแบบเจ็ดดีนะครับ สำหรับชุมชนนะครับในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เวลาเขาถ้าจะหมดแล้วนะครับถ้าจะได้แล้วก็ ค่อยมาอู้กันอาทิตย์หน้าก็แล้วกันนะอู้ไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คงเนี่ยอู้ลืมๆลืมๆในเรื่องของโควิดก่อนก็แล้วกันนะครับ ครับ